โหลสวัสดีครับผมเทปเองนะฮะวันนี้เรากลับมากับ AUR กันอีกแล้วนะครับคือช่วงนี้ก็น่าจะเล่น AUR ไปยาวๆเลยนะครับคือกำลัง enjoy กับเกมมันอยู่นะยังไม่เบื่อเกมมันถึงแม้ว่ากูจะเล่นกากก็ตามนะครับ แล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย ฮาคาริไอ้เหี้ยมาวินเล่นมันออกเจ็ดเมื่อวานนี้แม่งแบบไอสัตว์มันเปิดมาเก้าสิบสี่ damage มัน awake ได้แล้วอะแม่งเพราะงั้นวันนี้ผมเองก็คงจะต้องได้เจ็ดแล้วนะเปิดเลยครับอืมลด damage เย็ดแม่โอ้โหแล้วเจอกรด้วยนะ เอ้ยเรียบร้อยอืมอืมอืม เอาเอายอมให้ต่อยซะด้วยฟรี combo ดีอย่างนี้น้อง ทุบเข้าหัว มาครับเลขหนึ่งฮิวเลือดเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ What the fuck อ๋อมีไอเฟรมหมดเมื่อกี้โอ้โหแล้วกูกาแตกชิบหายแล้ว combo ไม่เป็น ยอดเยี่ยมมัน combo เป็นเย็ดแม่มึงเหยเหี้ย อืมแรงๆเลยควายหนึ่ง combo นะไอ้เหี้ยเน้นแม่งโกงที่หมายเลยก่อนมึงจะไปไหนเนี่ยโอเคได้ speed ก็ยังดีอ่ะ โอ้โหแม่งต่อยไม่โดนอ๋อทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยตายกูตาย ไอ้กูเลยกูสุ่มเลยนี่ไงมาละไอ้เหี้ยดวงกูกูว่ากูชนะแล้วว่ะเพื่อนกูได้สองแล้วอ่ะ เป็นเอาแล้ว skill กูไปไหนอ่ะอือหือไอ้เหี้ย What the fuck โอ้งัดไม่โดน สวยดอมาไม่ทันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเคลียร์ไม่ได้ speed ไม่ได้ speed อ่ะแล้วกูหนีบไงกูหนีบไงเหี้ยแต่กูไม่มี skill อ่ะ มึงว่ามันมาปะดวง อ้าวเป็นไงล่ะไอ้ควายจากหกสิบหรือห้าสิบเลยโง่เทปเอ้ย แล้วทำไมกูถึงดาวสแลมเนี่ยไอ้สัตว์ บล็อกก่อน เดี๋ยวกูอัด skill ใส่มัน อึ้งไอ้เหี้ยไม่โดน <laughs> กูแพ้อะไรเหี้ย เฮ้ยเอ้าทำเหี้ยอะไรมึงอยู่เพื่อน อ๋ออ๋ออ๋อโอเคขอบคุณมาก อ๋อมันสวนกูได้ยังไงเนี่ยเว้ย กาบมันจะแตกแล้วนะครับ เออ เหี้ยอะไรมึงเนี่ย รอบนี้กู combo ไอสัตว์มัน combo ยังไงเนี่ยมึงบอกกูทีเหี้ย เอาสวยสวยอืม อืม ตกให้กู อืม สวย <laughs> ชิบหายโอ้ยังยัง ยังคงอยู่ บล็อกมันจะแตกกันหมดแล้วอะ ตอนนี้คือกูต้องห้ามบล็อก อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยจีจี จีจี อืม จริงๆผมแพ้ได้นะแต่ก่อนเขาไม่รีบ awake อ่ะเขาจะเอาให้ผมตายตายสองให้ได้อ่ะจริงๆตะกี้ถ้าเขา awake มาแล้วมาปิดฉากผมยังไงผมก็แพ้แล้วนะครับโหมดกรมัน โอ พี มากมัน โอ พี แบบ โอ พี ชิบหายเลยอ่ะกรนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอเหมือนกันอ่ะจริงๆมันก็หลายตัวในเกมเพราะงั้นกดผิดนี่ไงกดผิดเล่เล่อีกสองเลยเฮียลิ้นกูพันเลยตัวเฮียแอนดรอยเหรอ มันสู้ยังไงวะตัวนี้ ไม่เคยเจออ่ะ ไม่ไรมันได้โดนก็พอแล้วในมือถือวะนี่เฮ้ย ทำไมเสียงต่อยกูหายนี่เฮ้ย โอ้ชิบหายอืม combo ทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ animeshowdown น้อง อ๋อเรียบร้อย โอเคสวยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ โอ้ โอเค โอ้ ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรนักหนาการรอสวนอีกเย็ดแม่งอืมอืม two combo สุดยอด ไอ้น้องรักกูว่า ใช่เลยจังหวะนี้ เลขเจ็ด สวย ลอง combo แบบใหม่ดิเหี้ยหรือมัน ladder ไม่ได้เหรอ เป็นเหี้ยอะไรร้อยกูพุ่งเข้าไปเปิดก่อนหนึ่ง เอาเอา perfect block ไงรู้จักเปล่าเกมเหี้ยนี่อ่ะมัน perfect block ได้ทุก skill น้อง อ๋อตายด้วยมาเลยครับเลขห้า ครัวกูไม่กล้ากดสุ่มวะเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยแม่ง มึงให้กูชนะมึงยังไงเนี่ย ว่ากูมีปัญหากับเลขห้าแล้วไอ้สัตว์ แม่งออกแต่ห้าไอ้กูเหี้ยกูไม่อยากเล่นเลย ตัวกากชิบหายเลยไอ้เหี้ยแม่งมีอยู่เจ็ดเลขออกแต่ห้าให้กูไอ้เหี้ยเออชิบหายเลยตัวไอ้เหี้ย แม่ง เออ buff damage ยังดีแต่กูอยากได้ awake กูคืนอ่ะ มึงหายไปเยอะมากเลยนะ awake กูกูตายไปเนี่ย เรียบร้อยดิสัตว์รอเหี้ยอะไร คือกูบอกแล้วไอ้เหี้ยตัวมันกากไอ้สัตว์เป็นตัวที่กากมากเลยเหี้ยฮาราคิเนี่ยตัวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เล่นแล้วไม่เคยได้โหมดหรือเพราะ skin กูมันกากเองวะ skin ลายสักมันดูนักเลงเกินเหรอต้องแบบ skin เนี่ยผีพนันนะมึงมาต้อง skin ผู้หญิงคนนี้ละไอ้เหี้ยวันว่าผู้หญิงคนนี้เขาพนันเก่งมากนะเจอเหี้ยอะไรวะจินมัวรี่อีกแล้วสัตว์เป็นเหี้ยอะไรตัวนี้เนี่ยผม เอ็ม วัน เกมนี้ไม่เป็นฮะจริงๆกูก็ไม่เคย เอ็ม วัน เกมเหี้ยอะไรเป็นหรอกไอ้สัตว์เอ้ากูทำเหี้ยอะไรกูนี่เทป ทำไมมันต่อยไม่โดนเมื่อกี้ เตะทำไมเนี่ยเพื่อนรักหืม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  เอาใหม่ดิ ladder ให้ได้นั่นแหละสุดยอดมากติดไฟด้วยไปเลยครับเลขห้าอู้ มากูชนะแล้วไอ้เหี้ย เคาน์เตอร์ ไม่เคาน์เตอร์แต่กด skill มั่วคนนี้ก็เล่นไม่เป็นโอเคผมชนะชิวแล้วครับแบบนี้ อืมจัดไปเพื่อน เออให้มันได้อย่างนี้ กูไม่น่าสุ่มเลยว่ะ ไหนมาวินบอกว่ามันได้เฮี้ยนี่เต็มแล้วมันจะสุ่มดวงดีขึ้นวะไอ้เหี้ยเอ๊ะดวงกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เกิดเหี้ยอะไรขึ้นกับกูวะ อืม โอ้โหกูไม่น่าสุ่มเลยกูได้ awake แล้วถ้ากูไม่สุ่มมาเนี่ย แปลกแม่งเฮ้ยประตูประตูทองประตูทอง ประตูทองอย่างนี้ได้ buff damage มาไอ้เหี้ย แต่กูอยากได้หมดแล้วอะ มองไม่เห็น สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยมาแล้วครับกลางอาณาเขตมึงแพ้แล้วไอ้น้องจีจี มึงแพ้แล้วอ้าวแม่งไม่เคาน์เตอร์เหี้ยกูวิ่งมานึกว่ามันจะเคาน์เตอร์ อืมกูต่อยแล้วแม่งก็เคาน์เตอร์จริงด้วยโอเคจีจีครับน้อง อืมกูว่าแล้วมันเป็นเพราะ skin จริงด้วยว่ะไอ้เหี้ย skin นั้นมันนักเลงเกินเหรอไอ้สัส อืม
Stay back!
กูได้สูตรแล้วสูตรวิธีการสุ่มไม่ดี สูตรดวงดีนั่นต้องกดเต้นก่อนนะหนึ่งดอกแม่งเจอมังกี้ดูฟี่ เฮ้ยกูว่าใช่ว่ะเฮ้ยแม่งต้องกดเต้นก่อนว่ะ กูเจอแล้วมาวินวิธีการเล่นตัวนี้แบบที่ถูกต้องแม่งแล้วกูเจอมังกี้ดีลูฟี่ตัวน่ารำคาญที่หายเลยสัตว์แต่กูได้แล้วไง combo หนึ่ง combo ครับหนึ่ง combo ต่อยไม่โดนอีกเนี่ย สวย มาบอืมกูว่าใช่อยู่เฮ้ย มันต้องเต้นนี่เองขอโทษนะมันอาจจะดู toxic ไปนิดนึงอะแต่มันมันเป็นเทคนิคกับเพื่อน เออเออค่าโชคดีกูกำลังจะหมด มาทันพอดีไว้ประตู เฮียกูชนะแล้ว มันต้องเต้นนี่เอง ปิ้วเอาไม่โดนสักดอกเลยเฮียชิบหายละ ชิบหายละโอเคมัน combo เป็นด้วย โอเคมันเคลือบฮาคิ ไอ้กูลืมมันหลบอยู่
Oh my god.
โอ้ยเฮียขอต่อยก่อน ไอ้เหี้ยค่านี้กูจะหมดโอ้โหแม่งลดโคตรเร็วบัตรจะลดก็ลดเยอะชิบหายขึ้นก็ขึ้นโคตรช้าไอ้เหี้ย กูอยากเต้นเนี่ย มึงเข้าใจเปล่า แม่งก็มีอยู่แค่สามชีวิตด้วยนะปรับมาทำเหี้ยอะไรกูไม่รู้แรงไอ้สัตว์เล่นไม่สนุกเลยอ้าว อืม ต้องเต้นก่อน แล้วก็กดสุ่มเฮ้ยเฮ้ยกูมาแล้วไอ้ควายมึงแพ้แล้วไอ้เหี้ย ยัดแม่มันต้องเต้นนี่เอง
The fuck?
ฮะ มึงฆ่ากูไม่ตายหรอกเพื่อน ดูเลือดกูดิ โอ้ยเจ็บจังเลยน้องเจ็บจริงๆเอาไม่ได้เข้ามาไอ้สัตว์ไอ้ท่าหนึ่งคืออะไรวะหนึ่งคือรถนี่เองชิบหายแล้วหมดหมดเฮ้ยหมดหมด skill กูไม่ cooldown นานโอ้ชิบหายหมดหมดชิบหายหมดแต่ดีใจชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยดูไม่ดูนะเฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ยน้อง เฮ้ยไม่นะ ไม่เหี้ยหมดกูไม่ได้ทำเหี้ยเลยเลยไอ้ควายกูสัตว์ดวงดี แม่มึงเหอะเหี้ย เอ้ยสวย แม่งอื้อหือ อืม มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน เมื่อไหร่มึงจะเปิดโหมดได้เนี่ย เออมึงเปิดเลยสัตว์ นี่ไงกูว่าแล้วมันต้องเต้นก่อนจริงๆด้วยว่ะไอ้เหี้ยอืม ทำอะไรนั่นน่ะ อุ้ยชะ ชะชะชะ ชะ ตอนนี้กูดวงดีแล้วอ่ะน้อง ยังไงผมก็ไม่น่าจะแพ้นะแต่กูไม่กล้ากดสุ่มละถึงจะดวงดีแค่ไหนแต่มันก็ยังมีโอกาสออกของไม่ดีอ่ะถ้ากูสุ่มคือกูอาจจะแพ้ได้เนี่ยไอ้เหี้ย แน่จริงกดใหญ่ดิขยายร่างนั่นแหละสวยมากอืมขอบคุณที่บล็อกครับพี่น้อง อืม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  อืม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  ไปแล้วไปแล้วเอาหมดสั้นแล้วหมดหมดสั้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเหรอ ไม้กูเต้นซะดีๆ ไม้พี่เต้น ไม้พี่เต้นโอ้โหทำไมไม่โดนวะ หนีบแม่งไอ้เหี้ย ขอเต้นหน่อยโอ้ช่างแม่งอะผมหมดละ ไอ้เหี้ยรอบที่แล้วผมไม่ได้เล่นหมดแต่ดีใจรอบนี้ต้องได้เล่นแล้วล่ะ นั่นแหละสวยสุดยอดมากไอ้เหี้ยเกมอืมอืมอืม อังจีจี